จบนี่ที่ 25 ใบเทาถ้วนครับ ตอนนี้นะครับกาน่าวี 520 มิลลิกรัมต่อ 1 ขวด มี PLA มากกว่าแบรนด์อื่นถึง 40%เอาไปเลยครับ ราคา 25,000 บาท ของแถมคือปริมาณเยอะขึ้นได้ถึง 15 ซีซี แล้วก็ duration อยู่ได้มากกว่า 2 ปีบวก แล้วก็รับไปเลย 9 โปรแกรมที่ทุกคนติดใจ รับ Ruby S อาหารเสริม ปรับสมดุลฮอร์โมนผู้หญิงขายดีมากของคลินิกเรา แล้วทุกคนติดใจมาก 3,900 ต่อกระปุกฟรีให้เลยครับ อยากได้อะไรครับ
ยังจะแถมอีกเหรอคะ
รับไปเลยฟิลเลอร์งานผิว1 ซีซี 1 กล่อง
โห แถมแล้วแถมอีก
มัดรวมแพ็กเกจนะครับ ในราคา 25,000 บาท คนไข้จะได้กาน่าฟิล 520 มิลลิกรัม 15 ซีซี เท่ากับแบรนด์อื่น 140% 9 โปรแกรม บวกกับ Ruby S 1 กระปุก 3,999 บาทฟรี และฟิลเลอร์งานผิว 1 กล่องในเมื่อผิวมันดีแล้วก็ต้องดีให้สุดครับ เติมฟิลเลอร์งานผิวไปอีก 1 จบนี่ที่ 25 ใบเทา ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องการ training คุณหมอ คุณหมอของเรา very good ทุกคนเลยครับ คนไข้ที่เข้ามา 100 คนนะครับ ที่ทำกระตุ้นคอลลาเจนตัวอื่นไปแล้วกลับมาซ้ำตลอดผลลัพธ์เกินคาดให้ขายฝันขายความจริงนะครับ ขายความจริงใจด้วยครับ ก็ฝากไว้นะครับที่ Rejavoo Clinic ครับ เจอกันครับ